เพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Gaming Mobile Channel นะครับคลิปในวันนี้เนี่ยก็กลับมาอยู่กับช่อง Gaming Mobile Channel นะครับและเกม Call of Duty Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็จะเป็นการสรุปรวมกิจกรรมตัวหนึ่งนะครับที่ทาง Call of Duty เนี่ยได้ทำการเปิดมาใหม่นะครับซึ่งกิจกรรมตัวนี้จะมีชื่อว่าอะไรนะครับแล้วมีวิธีการทำให้ผ่านยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ สำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับมีชื่อว่าตกแต่งวันสุขสันต์นะครับตกแต่งวันสุขสันต์ให้เพื่อนๆกดเข้าไปได้เลยครับ สำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับเป็นกิจกรรมนะครับที่ต้อนรับวันคริสต์มาสนะครับที่จะมาถึงในอีกไม่กี่วันนี้นี่เอง นะครับสำหรับระยะเวลากิจกรรมจะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม นะครับถึงวันที่ สาม มกราคมปีหน้า นะครับ ก่อนที่เราจะมารู้วิธีในส่วนของการทำกิจกรรมกันเนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆทำการแชร์ก่อนนะครับสำหรับใครที่แชร์ในครั้งแรกนะครับเราจะได้รับในส่วนของถุงเท้าเนี่ยทั้งหมดเนี่ยสามชิ้น นะครับเพื่อเป็นการเริ่มต้น นั่นเองนะครับผม ให้เพื่อนๆทำการแชร์ก่อนนะถ้าใครแชร์แล้วจะสามารถรับได้แค่ครั้งเดียวนะครับไม่สามารถรับได้ไม่สามารถรับได้อีกแล้วนะครับสามารถรับได้แค่ครั้งเดียวแล้วก็ครั้งแรกเท่านั้นนะครับ อ่าทีนี้นะครับสำหรับภารกิจหลักๆที่เราจะต้องมาทำกันนะก็คือว่านะครับให้เราเนี่ยทำการตกแต่งต้นคริสต์มาสนะครับให้ครบทั้ง สิบสาม สามต้นเพื่อเป็นการปลดล็อกของรางวัลนั่นเองนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่าด้านซ้ายเนี่ยนะครับเขาจะมีจำนวนบอกอยู่นะครับจำนวนในที่นี้หมายถึง นะครับจำนวนในที่นี้หมายถึงจำนวนของต้นคริสต์มาสนะครับที่เราจะต้องทำการตกแต่งนั่นเองนะครับเพื่อปลดล็อกของรางวัล นะครับแล้วถามว่าเราจะใช้อะไรในการตกแต่งล่ะ นะครับสิ่งที่เราจะต้องตกแต่งนะครับก็คือมันจะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ถึงห้า ขั้นตอนด้วยกันนะครับก็ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับก็คือว่าให้เราเนี่ยวางต้นคริสต์มาสก่อนนะครับขั้นตอนที่สองนะครับแขวนไฟ นะครับขั้นตอนที่สามนะครับห้อยของประดับนะครับและขั้นตอนที่สี่ก็คือวางของขวัญและสุดท้ายครับ เก็บต้นคริสต์มาสเพื่อเริ่มต้นในการตกแต่งต้นคริสต์มาสต้นต่อไปนั่นเอง แล้วเราถามว่าสามารถไปที่ไปที่ตรงคำว่าเพิ่มเติมได้ครับ อ่าจากหน้านี้นะครับ มันจะเป็นในส่วนของภารกิจรายวันนะครับโดยที่ ให้เพื่อนๆนะครับทำภารกิจรายวันนะครับในทุกๆวันเพื่อรับถุงเท้าเพื่อนำไปตกแต่งต้นคริสต์มาสนั่นเองนะครับ โดยที่ภารกิจรายวันเนี่ยจะมีด้วยกันนะครับทั้งหมดแปดภารกิจโดยที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถทำภารกิจรายวันสูงสุดเนี่ยได้ถึงแปดภารกิจต่อวันเลยนะครับและภารกิจเนี่ยนะครับก็จะถูกรีเซ็ตนะครับในทุกๆ เจ็ดโมงเช้านั่นเอง แนะนำนะครับว่าสำหรับใครนะครับที่ทำภารกิจเสร็จแล้วนะครับ แล้วยังไม่ได้กดรับนะครับ ให้กดรับเอาไว้ก่อนนะครับ ยังไม่ใช้ไม่เป็นไรนะครับสำหรับใครที่ทำภารกิจแล้วยังไม่ได้กดรับเนี่ย ผมแนะนำว่าให้กดรับไว้ก่อนนะ เพราะว่าถ้าเราไม่กดรับนะครับ พอมัน reset ไปแล้วเนี่ย ตอนเจ็ดโมงเช้าเนี่ยก็เท่ากับว่าเราเหนื่อยฟรีนะครับ เราทำฟรีนั่นเอง ให้เพื่อนๆนะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับทำไปจนกว่าจะตกแต่งนะครับ ในส่วนของต้นคริสต์มาสเนี่ยครบทั้ง สิบสาม ต้น เท่านี้ครับเพื่อนๆก็จะสามารถเคลียร์ในส่วนของกิจกรรมตัวนี้หรือว่าภารกิจตัวนี้ได้แล้วนะครับสำหรับของรางวัลที่ใหญ่ที่สุดนะครับก็คือตัวละครตัวนี้นะครับ การที่เราจะได้ตัวละครตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆจะต้องทำการนะครับ ตกแต่งต้นคริสต์มาสนะครับให้ครบทั้ง สิบสาม ต้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆตกแต่งต้นคริสต์มาสครบทั้ง สิบสาม ต้นแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้รับในส่วนของในส่วนของตัวละครตัวนี้นั่นเองนะครับ เท่านี้ครับเพื่อนๆก็จะสามารถเคลียร์ในส่วนของกิจกรรมตัวนี้ได้แล้วนะครับ คลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับของช่อง Gaming Mobile Channel นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย